มันเป็นวันที่ฝนตก แต่วันนี้ ฉันเห็น ตัวคนขาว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 ๆยืนนิ่งอยู่ตรงต้นไม้ และ มันขาวมากจนเกือบเห็นกระดูก ฉันรู้ว่ามันคือตัวอะไร ปากแดง มือก็แดง ร้องโหยหวน ปาก ปาก อ้าปากได้กว้าง และ เจ้าตัวนั้น หลุดมาจากบริษัท เอส ซี พี นั่นก็คือ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก มันคือ เอส ซี พี ที่ผอมซีดมาก เกือบจะเห็นกระดูกข้างใน เนื้อตัวขาวซีด เหมือน ไม่ไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน และ ในนบัดนั้น เมื่อที่องค์กร เอส ซี พี กำลังขนมันไปที่ ที่ ที่ที่โรงงาน เอส ซี พี นั้น มันก็ได้เกิดอุบัติเหตุ จนทำเจ้าตัวนั้น กรงของมันนี่ได้ถูกหักไปแล้ว กรงของเจ้าตัวนั้น มีความ สูงคูณห้าเมตร คูณห้าเมตร และความยาวคูณห้าเมตร คูณสามเมตร และ ข้างในนั้น จะไม่มีอาหารที่มันกินเพื่อรักษาความผอมซีดเอาไว้เพื่อเป็นความน่ากลัว ให้แล้วให้มันกินแต่ศพมนุษย์ ถ้าหาก ผู้ต้องหาในองค์การ เอส ซี พี ที่ใส่ชุดสีส้ม ได้ทำผิดกฎหมายอย่างเช่น การได้ปล่อย เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก ออกมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ก็จะถูกฆ่าและเอาเป็นอาหารให้กับมันทันที และ เมื่อมันได้หลุดออกมาแล้ว มันก็เข้าไปหลบอยู่ในป่าลึกในป่าสมุนไพร และเช่นเดียวกัน อย่างฉัน ฉันเหมือนอยู่ในป่า ฉันเหมือนอยู่ในป่าสมุนไพรแต่ไม่ใช่ นี่คือสวนของปู่ของฉัน ที่สร้างเอาไว้ แต่สวนของฉันมองไปด้านหลัง มองไปด้านขวา มองไปด้านซ้าย ก็มีแต่ป่าทึบน่ากลัวน่ากลัว เหมือนกับว่ามีผีอยู่ในนั้นเลยก็ตาม และ วันหนึ่งฉันเห็นตัวสีขาวๆเดินออกมาจากพุ่มไม้ และมันค่อยๆหันหน้าเข้าหาฉัน ฉันหลบหลังประตู มันเกือบมองหาฉันแล้ว เจ้า SCP ศูนย์ เก้า หก นั้น เกือบมองมาที่ฉันและจ้องหน้ากับฉัน มันไม่ชอบให้ใครมองหน้ามัน ถ้าใครมองหน้ามันจ้องไว้ตลอดเวลา มันก็เริ่มจะคำราม แล้วพวกเราต้องหนี ถ้าหนีไม่ทัน มันก็จะโตโจมตีคุณ ถ้าหากมันได้กินกับของ สิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นสายไฟหรือของที่เป็นไม้ หรือของที่ผสมผสาน หรือเป็นเครื่องแต่งหน้ามันอาจตายได้ เพราะของชิ้นนั้นเป็นเป็นสารกัมมันตรังสีที่รุนแรงมาก พวก เอส ซี พี พวกนั้นจะกินแต่พวกเนื้อดิบ ของที่มันมีรสชาติมันจะไม่กินเลย ของที่แปลกปลอมไม่เหมือนรสชาติของของเนื้อมนุษย์ ก็จะ กินไม่ได้ มันก็จะตายลง และวันนี้ฉันไม่ออกไปตรงพุ่มไม้นั้นอีกอีกตั้งตาม เพราะว่า เอส ซี พี ตัวนั้นอาจอยู่ ก็ได้ บาย องค์กร เอส ซี พี